กา ปังปัง ซอม ซอมบี้กำลังพังประตูเข้ามา ประตูนี้ไม่สามารถป้องกันได้นาน พวกเราจะทำยังไงกันดี มันก็แค่เรื่องหลอกลวงของพี่ตะขาบ ถ้าเขาไม่ทำให้ทุกคนออกไป กับเขาเราน่าจะอยู่ที่นี่ได้มากกว่าหนึ่งเดือน พี่ตะขาบ หลังจากที่เราแยกกัน เพราะซอมบี้ ฉันไม่รู้ว่าเขาไปไหน ฉันเองเขาปีนขึ้นไปที่ชั้นสองของร้านสะดวกซื้อ แต่ฉันไม่สนใจเขาแล้ว มันจะดีกว่าถ้าเขาตาย ว้าว ปังปัง แม่งเอ้ย มีซอมบี้อีกเยอะเลยข้างนอกนั่น ประตูนี้กำลังจะพังในไม่ช้า เฮ้ พวกเธอ หยุดร้องไห้ได้แล้ว มานี่ได้ช่วยกันประตู เฮ้อ ตั้งแต่ที่พี่ตะขาบไม่อยู่ ฉันอยากจะสนุกกับพวกเธอ ช่างน่าเสียดาย ตอนนี้ฉันสามารถวิ่งไปทางระเบียงได้ ในขณะที่พวกเขาปิดกั้นประตูและหนีไปซะ ฮ่าฮ่าฮ่า สาวน้อย เธอนี่มันน่ารักเกินไปแล้ว ฉันบอกว่าฉันจะไม่ฆ่าคน เธอคิดว่าฉันจะไม่ฆ่าคนจริงๆหรอ ฮึฮึฮึ ฉันอยากจะฝึกเธอให้ปรนเปรอฉันจริงๆ กลายเป็นทาสของฉัน และฉันจะไว้ชีวิตเธอ แต่ไอ้สารเลวนั่น แกกล้าใช้น้ำร้อนมาลวกฉัน แกเหนื่อยกับการใช้ชีวิตแล้วใช่ไหม การใช้แกเป็นอาหารซอมบี้ก็เป็นทางเลือกที่ไม่เลว แต่ฉันต้องการทำให้แกตายด้วยความเจ็บปวด ฉันต้องการทรมานและฆ่าแก ฮีฮี โอ้ ฉันสามารถหักกระดูกของแก ตัดแกออกเป็นสี่ท่อน ทำให้แกกลายเป็นรูปปั้น โดยการตัดผิวของแกออกช้าๆ ยัดแกเข้าไปในกระถางดอกไม้ คุณลุง ฉัน ครอบครัวของฉัน เป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อนี้ มี มีอาหารอยู่ที่ชั้นหนึ่ง มันมากพอสำหรับทุกคน มีปลาเส้นรสเผ็ด ช็อกโกแลต บะหมี่ถ้วย และบิสกิตหมีของชินจัง ทุกคนสามารถกินด้วยกัน และเมื่อคุณอิ่มแล้ว คุณจะรู้สึกสบาย และมีความสุข แก แกกล้าล้อฉันเล่นใช่ไหม นางสารเลว ชั่ว อา ฟุบ ฟุบ มับ เฮ้ย พวก อาก โอ้ย ไอ้สารเลว หลังจากหลายปีที่ผ่านมา แกเป็นเพียงคนเดียวที่ทำให้ฉันโกรธมาก แกจะต้องตาย แย่ละซี่โครงฉันดูเหมือนจะหักจากลูกเตะของเขา อา ก่อนที่ฉันจะฆ่าแก ฉันถามอะไรแกหน่อย แกทำยังไงถึงฆ่าซอมบี้ได้ง่ายๆ แต่ทำไมพวกเราไม่สามารถฆ่าได้ในเมื่อพวกเราสามารถฆ่าคนได้ง่ายๆ ฮิฮิอยากรู้ไหม เรียกฉันว่าปู่สิ แล้วฉันจะบอกแก แก อยากตายมากใช่ไหม บอกมาซะ ถ้าแกไม่อยากถูกกระทืบจนตาย ฉันอยากให้เด็กผู้หญิงคนนั้นได้บทเรียนจากประสบการณ์นี้ แต่ราคาที่ฉันต้องจ่ายมันมากเกินไป ก็ได้ก็ได้ หยุดที ฉัน ฉันจะบอกแกแล้ว บอกมาเร็วๆ ฉันจะฆ่าแกด้วยความเจ็บปวดน้อยลง ทุย ไอ้สัตว์เร็วๆ ตบ ตึก นี่มันตลกมากใช่ไหม ตลกใช่ไหม ฉันให้แกรู้ว่ามันตลกยังไง ตาย ตายซะ พวก ชึบ ชึก อะไรของแกวะ พวก เอ้ย อ่าไอ้สารเลวฉันฆ่าพวกแก ฟึบ พวก ตุบ ฮะฮะ เขา เขาตายแล้วเหรอ ฉัน ฉันฆ่าเขา สาวน้อย มันไม่เป็นไรแล้ว มันสะสมกับคนเลวๆแบบมันแล้ว เธอเพียงแค่ทำในสิ่งที่เธอต้องทำ แต่ฉันอยากจะช่วยเขา ทำไมเขาถึงกลายเป็นแบบนั้น เมื่อเขาเข้ามา ไม่ใช่ว่ามีคนดีๆ อีกมากมายเมื่อเทียบกับคนชั่วหรอ ไอ้สารเลวนี่ยังไม่ตาย หยุดพูดกับตัวเองได้แล้ว รีบไปแล้วไปอาบน้ำซะ เขา เขายังไม่ตายหรอ งั้นก็รีบช่วยเขา อ่ะ ฉันไม่เคยเห็นใครโง่แบบเธอเลย ไปให้พ้น แก๊ก เฮ้อ เธอทำให้ฉันโมโหจริงๆ ไอ้สารเลวนี่ทำห้องฉันสกปรก ฟึบ ฟึบ พัว ฟิว ตุบ อ่า อ่า ถ้าฉันมีมีดดีกว่านี้ ฉันจะได้ตัดแขนขาของแกก่อน แล้วค่อยโยนแกลงไป อย่าเข้ามานะ เฮ้ ยังมีคนที่มีชีวิตอยู่ที่นั่นไหม ไม่ ไม่มีคนรอดแล้ว เราปิดกั้นประตู แต่บางคนได้หนีไป จากนั้นซอมบี้ก็บุกเข้ามา และทุกคนก็โดนกัด เออ เออ นายมาช่วยฉันได้ไหม ช่วยฉันไปที่บ้านของนายได้ไหม ไม่ได้ ถ้านายไม่อยากเป็นเหมือนขยะด้านล่างนั่น ฉันเตือนนายให้รีบหนีไปซะ เฮ้ย พึบ ฮึม น่าเสียดายที่ซอมบี้ไม่ได้ฆ่าพวกสวัสดิ์ทั้งหมด คราวหน้าอย่ามายุ่งกับฉันอีกล่ะ ฉันไม่ได้บอกให้เธอไปอาบน้ำเหรอ ทำไมเธอยังอยู่ที่นี่ ไม่ต้องมองหาที่ไหนอีกแล้ว เขาอยู่ข้างล่างนั่น เขา เขาหนีเหรอ หืม ในกรณีนี้เธอสามารถหลบหนีได้งั้นเหรอ เว้นแต่เขาจะมีปีก ทำไมถึงต้องฆ่า แม้แต่ตัวร้ายยังมีโอกาสดีขึ้น ปึ้ง ยายโง่ เธอไม่เคยได้ยินเรื่องชาวนากับงูเห่าเหรอ มันเป็นคนเลว วายร้าย เธอช่วยมันแล้ว มันจะฆ่าเธอด้วยมือเปล่าของมัน และเหมือนมัน เราต้องฆ่ากันเพื่อเอาชีวิตรอด แต่สุดท้ายตอนจบ จบ ตอนจบ เฮ้อ พูดกับเธอไปก็ไร้ประโยชน์ จิเพิ่งอาบน้ำมา ต้องอาบอีกละ กระดูกก็ยังเจ็บ นั่น คุณเป็น เฮ้ สาวน้อย เกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอเพิ่งได้รับบาดเจ็บเมื่อกี้หรือเปล่า ดูเหมือนจะไม่ช้ำ นี่มีไข้ น่าจะมียาอยู่ เมื่อฉันเห็นเธอป่วยในตอนแรก ฉันคิดว่ามันผิดปกติ ก่อนหน้านี้ เฮ้อ มันนานเกินไปที่จะจำได้ เยี่ยมมากนี่แหละ เอ่ม นี่คืออะไร เอ่ม รายการบริจาค น้าเจ้าบริจาคสามร้อย พี่ชายจางบริจาคหนึ่งพัน ลุงหลี่บริจาคห้าร้อย จางเหวยบริจาคห้าร้อย ลุงหวางบริจาคห้าร้อย น้องสาวเจิ้งบริจาคสี่ร้อย โจจือหลงบริจาคสามร้อย ขอบคุณนะอา พี่ๆน้องๆที่ช่วยเหลือ ฉันหวังว่าทุกคนจะไปได้ดี และมีสุขภาพแข็งแรง เมื่อฉันดีขึ้น ฉันจะจ่ายคืนให้แน่นอน ฉันจะช่วยผู้คนมากขึ้นด้วย วันนี้ฉันได้รับเคมีบำบัด และไม่รู้สึกเจ็บปวดเลย แถมยังให้กำลังใจเด็กข้างๆฉันด้วย พี่สาวหมอของฉันบอกฉันว่าต้องขอบคุณความช่วยเหลือจากคนดีๆมากมาย ฉันสามารถรักษาให้หายได้ ดังนั้นต่อไปฉันจะเป็นคนดี นี่คือเวชระเบียน เด็กคนนี้ ชื่อเหยาเย่เอ๋อ อายุ สิบสี่ ปี ชื่อโรคลูคีเมีย หรือโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว เป็นโรคมะเร็งที่เกิดขึ้นในไขกระดูก ผู้หญิงคนนี้จริงๆ นี่คือเหตุผลที่เธอต้องการช่วยชีวิตผู้คนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่โลกที่เคยเมตตาเธอไม่มีอีกแล้ว อ๋อ มีสิ่งนี้ด้วย นี่ ฉันไม่รู้ว่ามันจะสามารถช่วยเธอได้ไหม <sighs> อ้าว ตื่นแล้วเหรอ รู้สึกดีขึ้นไหม อืม งั้นไปเอาอาหารเช้ามาให้ฉัน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและเพิ่มแฮม โอ้ ใช่ ไปเก็บของ เตรียมตัวไปหาพ่อ อะไรนะ